สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมฟิวลิปนะครับ ฟิวลิปตัวนี้ครับเอ่ออาการคือ ไม่ติดครับ บอร์ดไฟนี้จ่ายเอ่อยี่สิบสี่โวลต์ สามจุดสาม มานะครับ มันจะมีเขียนบอกใต้ ใต้ปิ้นนะครับ ต้องแกะ แกะออกมาก็จะเจอตรงนี้ครับ ใต้นี้เลย วัดดูเลยครับ ไฟมานะครับ แต่ไม่ติดนะครับ อันนี้เกิดจาก C ที่ช่างเขาเปลี่ยนมานะครับ ช่างอีกคนนะครับ เปลี่ยนมาแต่คือจะซ่อมบอร์ดแต่ซ่อมยังไม่ผ่านครับ คือเปลี่ยน C ออกก่อนครับ ตอนนี้ผมก็มาไล่เช็คต่อ ก็ เขาบอกอาการมาว่า หลอดมันไม่ติดนะครับ คือหลอดตรงเนี้ยไม่ติดหลอดเครื่อง แอล อี ดี เนี่ย แล้วเวลาเอามือมาลูบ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 ตรงเนี้ย ซี พี ยู น่ะ สีแดงจะติดครับ แต่สั่งอะไรไม่ได้ เหมือน standby ก็ผมก็มาไล่เช็ควัดไฟนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ จับกาววัด ดี ซี สิบโวลต์ก็ได้ครับ ผมก็จับกาว ก็วัด ดี ซี นะครับ สิบโวลต์ แล้วเวลาวัดนะครับ ไฟพวกนี้จะไม่มีนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนผมวัดไฟตรงนี้ไม่มีแต่พวกนี้ สามจุดสาม เอ่อ สามจุดสามจุดสี่ โวลต์มีนะครับ ไฟไม่มีไฟมี ผมก็ไล่เช็ค ไล่เช็คดูครับ ปกติ เอ่อ R มันจะมีไฟนะครับตัวนี้ แล้วมัน drop ครับ drop ผมว่า ว่าไล่เช็คว่าทำไมตรงนี้ไม่มีไฟ ตรงนี้ไม่มีไฟ ก็ไล่พวก สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่ มา เสียบไฟไว้อยู่ก็มือจับดูตัวไหลมันร้อนมากครับ ร้อนตั้งแต่ สะพานไฟ L ตัวนี้มา ตรงนี้ร้อนหมดเลยครับ ก็เลยทำการถอดปลั๊กแล้ววัด R คูณหนึ่งดู วัด R คูณหนึ่งดู เน้นเน้น C ไฟเป็นหลักครับ ตอนนี้เพื่อจะหาว่าตัวไหนมันช็อตไหม C ไฟเป็นหลักก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ย หม้อแปลงคอยมันครับ ตัวที่ ผลิตกระแส ตัวนี้ ตัวนี้ ก็วัด R คูณหนึ่งลงกาวเนี่ยครับ วัดตรงขั้วครับ สลับกับกาว อันนี้ก็ R คูณหนึ่งสลับกับกาว ตัวนี้ไม่ขึ้นครับ ตัวนี้ปกติ แต่ตัวนี้ขึ้นครับ ขึ้นปุ๊บ ผมก็ได้ทำการวัดดูสังเกตมองดูคร่าวๆว่า C อาจจะช็อตหรือเปล่า ตัวนี้ก็วัด C มันขึ้นสุดครับ แต่ต้องถอดขาออกมาวัดก่อน ปรากฏว่าไม่ช็อต ก็มาวัดไดโอดครับ ไดโอดตัวนี้ก็ จริงๆอ่ะ ไดโอดตัวนี้ช็อตครับ ผมวัดแล้วผมก็ ถอดออกมา แล้วก็วัด R คูณหนึ่งจับกาวแล้วก็จับขั้วบวกออก ที่ผ่านหม้อแปลงเข้าขั้วลบออกขั้วบวก เพื่อจะมาตัวนี้ครับก็คือมันช็อตลงกาวเต็มๆครับ ผมก็ทำการถอดออกปรากฏว่าวัด อาร์ คูณหนึ่งผ่านมานี่พวกบวกนี้ มันขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็คือว่า มันไม่ช็อตก็สรุปว่าเป็นไดโอดตัวนี้ครับไดโอดตัวนี้ผมก็ทำการถอดจากบอร์ดเก่าของทีวีทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ ถอดจากบอร์ด โซนี่นะครับโซนี่มันก็จะมีพวกไดโอดที่อยู่ใกล้ๆหม้อแปลงพวกเนี้ย แล้วหลอดติดนะครับไฟหลอดติดแล้วแสงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกัน อ่าเห็นไหมครับ มาแล้วครับ อันนี้คือน็อตที่เขาแกะไว้เบอร์โทร ก็สรุปว่า บอร์ดเสียแม้ช่างเขาจะเปลี่ยนซีแล้วก็ ไล่เช็คจุดหลักๆก็คือตัวนี้ครับชุดนี้ ผ่าน R ตัวนี้ครับ ตัวนี้ช็อตนะครับไดโอดนะครับ ถอดจากบอร์ดเก่าที่ผมแนะนำไป หาดูครับมีหลายรุ่นหลายแบบ ที่บอร์ดที่ที่มี ตัวหม้อแปลงแบบนี้ถอดได้ทุกตัวครับหม้อแปลงแบบนี้แบบนี้ตรงนี้ก็ถอดได้ถ้ามีไดโอดนะ อย่างตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนมีไดโอดไหม ตัวนี้มีก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ของผมถอดจากโซนี่นะบอร์ดโซนี่มันมีตรงนี้ก็คือติดหม้อแปลงเนี้ย ถอดใส่เลยครับก็ใส่แล้วผ่านแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับตอนนี้ ฟิลิปตัวนี้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวผมดูที่ฝาเราจะ พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปนะครับ ครับผมก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ